สวัสดีค่ะ เฟิร์สจากบริษัท NNT Organize นะคะ วันนี้ค่ะเฟิร์สพามาอยู่ที่บริษัท เอส แอนด์ ไอ Marine Service นะคะ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้นะคะทางลูกค้าได้ติดต่อเรามานะคะ ให้มาฉีดทุ่นนะคะ ทุ่นนะคะเป็นทุ่นกลางทะเลนะคะ เอาไว้ยึดเรือหรือว่าคล้องเรือนั่นเองค่ะ และตอนนี้ทีมงานกำลังเริ่มทำงานกันแล้วนะคะ เราไปชมขั้นตอนการทำงานเลยค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะ เราจะฉีดพีโฟมด้วยกันทั้งหมด สี่ ทุ่นค่ะ ข้อดีของการฉีดพีโฟมนะคะ จะช่วยรับน้ำหนักได้มากขึ้นค่ะ ป้องกันการรั่วซึมนะคะ พีโฟมของเรานะคะ เป็นชนิดพิเศษค่ะ จะไม่ดูดซึมน้ำค่ะ ยืดอายุการใช้งานของทุ่นนะคะ ใช้ได้มากกว่า สิบ ปีแน่นอนค่ะ และตอนนี้นะคะทีมงานของเราก็กำลังเริ่มทำการฉีดพีโฟมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเฟิร์สจะพาไปดูขั้นตอนการทำงานค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะ ทีมงานของเราก็ได้ทำการฉีดพีโฟมใส่ทุ่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจงานฉีดพีโฟมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุ่นเหล็กนะคะ ทุ่นถังพลาสติกนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านหน้านี้เลยค่ะ ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ เฟิร์สต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปของเราต่อไปด้วยนะคะและสำหรับวันนี้เฟิร์สและบริษัท NNT Organize ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ